ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สนามบิน Zurich นะคะ เรามาดูกันว่าเขาจะทำหน้ายังไงโอ้ยสวยมาก เบบี้ อันนี้ก็คือเป็นทริปปีใหม่ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะต้องเข้าไปที่บ้านในเช่าบ้านไว้ แล้วก็ไปเปิดบ้าน เอาจริงนี่เป็นสวิตเซอร์แลนด์ครั้งแรกของเราเลยนะ ขอให้ทุกอย่างออกมาโอเค ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะคะ เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์แบบไม่คาดฝันขึ้น ก็คือพอเรากลับไปถึงบ้าน เราก็ได้พบว่าเราลืมพาสปอร์ตและเอกสารทั้งหมดจำได้ว่าแบบไปเข้าห้องน้ำแล้วก็แบบ
วางไว้ที่นั่นหรือน่าจะลืมไว้ในนั้นน่ะแล้วพอกลับมาที่สนามบินใช่ไหมคือตรงทางที่มันเป็น arrival เราก็เดินเข้าไปไม่ได้แล้วเราก็เลยต้องไป lost and found แจ้งของหาย
คือไม่มีเว้ย ไม่มีพาสปอร์ต แล้วก็เลยแบบเปิดดูทุกห้อง คือไม่มี คือสุดท้ายก็เลยจะต้องไปที่เป็นเหมือนกับว่าขอความช่วยเหลือที่นั่น พอไปถึงเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ก็บอกว่าเนี่ย
กำลังจะปิดแล้วแล้วบอกว่า you ทำอะไรหายนี่ก็เลยบอกว่าพาสปอร์ตแล้วทีนี้เขาก็เลยเข้าไปหาให้เหมือนกับว่าจะเจอแล้วอะเพราะว่าเขาเหมือนกับว่ามีคนเอาพาสปอร์ตมาฝากเล่มนึงเดินเข้าไปดูก็ออกมาเฮ้ย
มันไม่ใช่พาสปอร์ตเรา เราก็เริ่มใจเสียแล้วว่าทำยังไงดีวะ แล้วเขาก็บอกว่าให้เรากลับมาใหม่พรุ่งนี้
เพราะว่าปิดแล้วเราก็เลยวิ่งออกไปข้างนอกแล้วก็มันมีเป็นเหมือนสถานีตำรวจอยู่ใน airport แล้วก็บอกว่าเออเนี่ยเราลืมพาสปอร์ตแล้วก็เราก็จำได้ว่าเราถ่ายรูปกับพาสปอร์ตเอาไว้เราก็แบบส่งให้เขาดู
สุดท้ายคือ เจอพาสปอร์ตแล้วทุกคนโอ้โหร้องไห้ต่อหน้าตำรวจเลยอะร้องไห้แบบ <laughs> เขาก็บอกว่า Merry Christmas นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังมารับพี่ดาวค่ะ เพราะว่าเราอยู่สนามบินเนาะพอพาสปอร์ตมันหาย โอเค เขาก็บอกว่าเขากำลังจะออกมาแล้ว
เป็นการเดินทางที่ยาวนานมาก เกิดอะไรขึ้น
มานี่สิจะเล่าให้ฟัง
ฮัลโหล เราก็จะมาล้างหน้าด้วยนี่ เป็น cleansing wipe ของ Simple นะคะ เป็น cleansing facial wipe ก็คือเป็นที่ล้างเครื่องสำอางนั่นเอง เขาบอกว่ามันบอบบางมาก ก็คือจริงๆแล้วเราไม่ได้เอา remover ที่เป็นแบบน้ำยามาเลยนะเนี่ยทริปนี้คือเอาอันนี้มาอย่างเดียวเลย เรามาลองกันดีกว่าว่ามันจะล้างเครื่องสำอางได้หมดจดจริงๆไหม
มันจะมีด้านปุ่มๆมาด้านปุ่มๆมันก็จะล้างพวกเศษๆออกได้นะ
อุ้ย อายไลเนอร์หลุดด้วย
จริงๆแผ่นเดียวก็คือสะอาดทั้งหน้าเลยอะพับเป็นสี่ด้านใช่ป่ะแล้วก็ใช้ด้านละรอบแล้วก็เหมือนกับว่าเราอะใช้เครื่องสำอางสี่รอบ
พอเช็ดแล้วมันรู้สึกแบบเย็นๆอะเหมือนผ่อนคลายอะเกลี้ยงเลยตอนนี้เครื่องสำอางคือเกลี้ยงหน้ามากหน้าสดมาก โอ้ <laughs> คือมันเอาเครื่องสำอางออกมาหมดเลยอะสะอาดมากๆตอนนี้ก็คือเพิ่งอาบน้ำเสร็จตอนนี้เราก็จะมาทานี่ใช้โทนเนอร์นะคะนี่โทนเนอร์วันนี้ก็คือ Simple เหมือนเดิมนะคะเป็น Facial Toner Alcohol Free หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่จริงโทนเนอร์มันเหมือนกับว่าเป็นเป็นขั้นตอนที่แบบทุกคนละเลยอะจริงๆแล้วมันจำเป็นมาก
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าบางทีน้ำที่ไหนอะไรเงี้ยมันมีค่ากรดค่าอะไรคือมันช่วยปรับสมดุลผิวให้มันเตรียมที่จะรับพวกวิตามินอะไรเงี้ยที่เราจะใช้
แล้วอันนี้คือทำให้แบบหน้าแบบ รู้สึกสดชื่นมากแล้วบางทีโทนเนอร์ก็เป็นการช่วยดูว่าเออจริงแล้วหน้าเราแบบเหลือเครื่องสำอางหรือเปล่าอันนี้ไม่มีเลยก็คือล้างหน้าสะอาดแล้วเรียบร้อยนะ ผิวดูแบบ fresh มาก Good night เราเราจะนั่งรถไฟไปเบิร์นแล้วหนึ่งชั่วโมง เพราะที่นี่คือปิดไม่ไหวก็คือแล้วฝนตกเปียกไม่ไหวเหมือนกัน
ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าเบิร์นจะเปิดหรือเปล่า
เบิร์นเปิด
เบิร์นเบิร์น
เขียวมากงง
เขียวจริง
คือเหมือนเราเป็น third wheel แต่เหมือนเรามาคู่กัน แต่ว่าเหมือนนั่นเป็น third wheel มากกว่าตอนแรกจะใส่หมวกแดงแล้วแต่ว่าเกรงใจคนที่นี่ นี่นะคะ เราอยู่ที่หอนาฬิกาที่เป็นแลนด์มาร์คของที่นี่นะคะเขาบอกว่าอายุแปดร้อยปีเลยก็จะมาถ่ายรูปกันซะหน่อยเสียดายที่ตรงนี้ทุกอย่างมันปิดหมดเลยในช่วงนี้นะคะก็เดี๋ยวถ่ายรูปเล่น ชิลๆ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่กูเตนเป็นเมืองเป็นเขาที่อยู่ในเมืองของเบิร์นทีนี้ก็จะมีพวกร้านอาหารมีอะไรเยอะมากซึ่งปิดแต่ว่าเราก็คาดหวังว่าเราจะขึ้นไปดูวิวของเมืองเบิร์นข้างบนบนยอดเขานะคะ โอ้ยแอบเร็วนะเนี่ยแอบเร็วอยู่นะเนี่ย ก็คือข้างบนเนี่ยมันคือเขากูเตนนะคะทุกคนข้างบนก็จะมีร้านอาหารมีโรงแรมมีทุกอย่างเลยมีพวก activity แบบว่าหน้าหนาวด้วยแต่ว่าวันนี้น่าจะปิดแต่ว่าเราก็จะขึ้นไปดูวิว โอ้ยสวยมาก นี่นะคะก็เป็นวันที่ห้าแล้วที่ใช้มานะคะโทนเนอร์ตัวนี้มานะคะ เอาจริงนะชอบมากเพราะว่า
มันเหมือนแบบพอเราล้างหน้ามาแล้วหน้ามันจะแบบแห้งๆใช่ไหมแต่พออันนี้มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้ปรับสมดุลผิวบนหน้ามันทำให้รู้สึกว่าผิวหน้ามันไม่ตึงจนเกินไปแล้วก็ไม่แห้งจนเกินไปด้วย
ให้ถามความรู้สึกหลังจากที่ใช้มาแบบห้าวันเลยนะ ทุกคนลองดูหน้าปาไม่มีแบบสิวอักเสบไม่มีอะไรเลยคือแบบ
ปกติอะเวลาที่เหมือนกับว่าเรามาต่างประเทศเรามาเจอน้ำหรือเรามาเจออะไรที่มันไม่ได้เหมือนที่ที่ไทยอะมันก็จะทำให้หน้าเราแบบบางทีมีสิวขึ้นบ้างผดขึ้นบ้างหน้าแห้งบ้างแต่อันเนี้ยคือไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะจริงๆเราไม่มีสิวเลยเห็นปะ
นี่ว่าการล้างเครื่องสำอางอ่ะก็เป็นสิ่งที่แบบสำคัญมาก เพราะว่าถ้าเกิดเราเช็ดเครื่องสำอางแล้วก็ล้างแบบสะอาด มันก็จะไม่มีอะไรมาอุดตัน มันก็จะไม่ทำให้เกิดสิว ก็คือเอาจริงทริปนี้ไม่ได้เอาพวก micellar water อื่นมาเลย หรือว่าไม่ได้เอาพวก remover อื่นมาเลย ก็จะมีใช้อันนี้อันเดียว พอเราใช้อันนี้เสร็จใช่ไหม เรารู้สึกว่าอันเนี้ยสำคัญมาก เพราะว่ามันเป็นขั้นตอนที่เราแบบทำความสะอาดผิว ก็เลยรู้สึกว่าเออพวกเครื่องสำอางมันหลุดไปจริงๆ เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวจะมารีวิวอีกว่าถ้าใช้ไปแล้วประมาณ สิบ วัน สิบห้า วันแล้ว จะเป็นยังไงนะคะทุกคน มาดูซิว่าทริปนี้เราจะมีสิวหรือเปล่า ไปนอนก่อนนะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนรถไฟ จะไปน้ำตกตอนบ่ายสาม ชั่วโมงหนึ่งนะคะจาก Zurich ถึงแล้
confirm ป่ะอ้าว
ว
อะไรวะ
อันนี้คือน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปค่ะ อยู่ข้างหลังเรา
สวยมากแต่ว่ายังไม่ถึง
เรากำลังรอรถไฟจาก Zurich นะ ยังไม่มา เฮ้ย มานี่มา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กลับไปกินข้าวที่ Zurich กัน
ฮัลโหล คือวันนี้ก็เดินทางมาทั้งวัน นั่งรถไฟ หน้าคือแบบเหนื่อยมากนะคะตอนนี้ แต่งหน้าไว้ ก็เดี๋ยวจะมาลบเครื่องสำอาง ใช้อันนี้เหมือนเดิมนะคะ Simple Cleansing Facial Wipe เป็น step เดิมทุกวัน เพราะว่าเราอยากจะรู้ว่าถ้าเราใช้มาตลอดทั้งทริปเนี่ย หน้าเราจะเป็นยังไงบ้าง นี่เวลาใช้เทคนิคของมันก็คือมันจะพับเป็นสี่ด้าน
เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยก็จะได้ใช้ทั้งสี่รอบ เหมือนกับว่าเรา make sure มันสะอาด มันเย็นนะ มันเย็นแล้วมันแบบผ่อนคลาย
อืม รอบแรกเราจะใช้เช็ดพวกแบบว่าเครื่องสำอาง พวกแบบรองพื้นอะไรเงี้ยให้ออกให้หมดก่อน เน้นแบบรอบๆใบหน้า อย่าลืมเช็ดมาถึงแบบตีนผมนะทุกคนก็คือถ้าเช็ดมาถึงตีนผมมันก็เหมือนกับว่า เอาเครื่องสำอางที่เวลาเราปัดแบบมันเกินออกไปอ่ะ มันก็จะได้ทำความสะอาดไปด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นสิวตามแบบขอบขอบผมเนี่ย เช็ดไป Morning ค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่ดีหนึ่งวัน เพราะว่าวันนี้นะคะเบบี้น้อยจะมาถึง Zurich แล้ว ตอนนี้นะคะเราก็มา grab coffee ก่อนนะคะ ที่ร้าน Just Coffee นะคะ แกงก็เป็นคนหามาอีกแล้ว ฮัลโหล ตอนนี้อยู่ที่ airport แล้วนะคะ เบบี้น้อยก็บอกว่าลงเครื่องมาแล้ว แล้วตอนนี้เรากำลังจะไปรอที่ทางออกสองที่เราลงมานั่นเอง เพราะว่ามาสายการบินเดียวกันนะ แต่ว่านางบอกว่าตอนนี้กำลังนั่งรถไฟมาอยู่ ตื่นเต้น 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 ไปรอรับกันดีกว่า นี่ให้เบบี้น้อย <laughs> ด้วยความรวดเร็วนะคะ ซื้อดอกไม้ไปให้ ต้อนรับการมาที่ Zurich <laughs> เรามาดูกันว่าเขาจะทำหน้ายังไง เบบี้น้อย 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 คิดถึงจังเลย กัดหน่อย ฮัลโหล ตอนนี้เราพานักท่องเที่ยวที่เพิ่งถึงนะคะ มาดูวิว Zurich หน่อย ถึงแล้วที่รักไปเลย
โอ้
เป็นไง
ชินจัดอะ
ลองเดินริมๆก็ได้นะ ถ้าจะดูแบบทุกมุมอะ ว้าว ถึงแล้ว <laughs> เป็นไง
Jet lag.
โอเค เดินต่อค่ะ ไปไปไปต่อ นี่คือถนนช้อปปิ้งดูดิสวยปะ ขอ action หนึ่ง action สำหรับความรู้สึกหลังจากที่ใช้งานไปแล้ว สอง สัปดาห์นะคะหรือจริงๆเราปังใช้มากกว่านั้น <laughs> ปังใช้ทั้งทริปเลย ขอพอพูดทีละตัวเลยละกัน นี่เลย Simple Kind to Skin Cleansing Wipe นะคะปังรู้สึกว่าทริปเนี้ยเอาจริงนะ ปังก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงเหมือนกันที่ปังไม่ได้เอาเครื่องที่ล้างเครื่องสำอางอันอื่นมาเลย เพราะเอาจริงปังอะรู้สึกว่าปังเชื่อใจแบรนด์ Simple มาก เพราะว่าอย่างที่เราเคยใช้มาแล้วนะคะ ตอนที่แบบไปเที่ยวที่อังกฤษนู้นแล้วตอนนั้นมันยังไม่เข้าไทยเนาะ พอเข้าไทยปุ๊บ แล้วทางแบรนด์เขาอยากจะให้เรารีวิวหรือว่าลองใช้จริง เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรายินดีมากที่เราจะลองใช้ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าจริงๆอ่ะมันดีมากๆ แต่เราไม่แน่ใจว่าถ้าเราใช้ในช่วงเวลาที่นานแบบว่าทั้งทริปอย่างเงี้ยยี่สิบ วันเงี้ยผิวเราจะเป็นยังไง ซึ่งปังก็ใช้เจ้าที่เช็ดเครื่องสำอางนี้นะคะ ทั้งทริปแล้วปังรู้สึกว่าหน้าปังไม่เป็นสิวเลย หน้าปังไม่แห้งเลย แล้วก็หน้าปังไม่ลอกเลย ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วอากาศที่ปังไปอ่ะคือโหหิมะ หนาวมาก ฝนตก คือมันแบบมันรวมทุกปัญหาที่มันกำลังจะเกิดขึ้น เพราะจริงๆอะเราเคยไปแล้วเราเคยเกิดไอ้พวกปัญหาเหล่านี้มาแล้ว แต่ว่าการที่เราแต่งหน้าแล้วเราล้างหน้าแบบสะอาด ใช้ที่เช็ดเครื่องสำอางที่แบบสะอาด หรือไม่ให้เครื่องสำอางเนี่ยอยู่บนหน้านานจนเกินไป มันก็ทำให้ผิวเราเหมือนกับว่าไม่ได้กินตัวเนื้อเครื่องสำอางเข้าไปในผิวก็ทำให้ไม่เกิดสิวอุดตันอะไรต่างๆ แล้วก็หน้าเราสะอาดแถมสุขภาพจิตเราอะ <laughs> หมายถึงว่าพอมันใช้แล้วมันสดชื่นเราก็รู้สึกแฮปปี้มีความสุข อันนี้เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ปังมากสำหรับการพกพาระหว่างการเดินทาง แถมที่ปิดเขาอะเป็นที่ล็อกแบบแน่นมาก ซึ่งบอกเลยว่าใช้มาทั้งที่เปิดปิดทุกวันเช้าเย็นอะไรเงี้ย คือไม่ได้ระเหยหรือไม่ได้แห้งไป บางที่คือถ้าเราเอามีทิชชู่เปียกหรืออะไรเงี้ย ถ้าเราปิดไม่สนิทหรือที่ซีลมันไม่ดีจริงๆอะ มันก็จะแห้งระเหยไปแล้วกลายเป็นว่าอ้าวเหมือนฉันใช้ทิชชู่แห้งปกติ แต่อันนี้ไม่เลยค่ะ ก็คือยังอยู่แบบนี้ทั้งทริปเลยนะคะ ก็คือชอบมากประทับใจมากค่ะ ส่วนเจ้าตัวนี้นะคะ Simple Kind to Skin Soothing Toner ตัวนี้บอกเลยว่าก็ทำให้บางแบบว้าวมาก เพราะว่าเราอะไม่ค่อยได้ใช้โทนเนอร์ แล้วไอครีมหรือมาร์กหน้าที่เราใช้อะมันก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยเห็นผลเนาะ เพราะว่าบางทีมันขาดขั้นตอนหนึ่งซึ่งโทนเนอร์เป็นขั้นตอนที่สำคัญเหมือนกัน จริงๆโทนเนอร์มันคือเหมือนเป็นการเช็คอีกรอบนึงว่าหนึ่งหน้าเรายังเหลือแบบสิ่งสกปรกบนหน้าอีกไหม แต่ถ้าเช็คแล้วมันไม่มีแล้วมันสะอาดแล้วเนี่ย มันก็คือเป็นการช่วยปิดรูขุมขนเวลาเราล้างหน้า หรือบางทีเรามาเที่ยวต่างประเทศใช่ป่ะ เราก็จะเปิดก๊อกน้ำที่บางทีเออเราหนาวเราก็จะเปิดให้มันอุ่น พอมันอุ่นปุ๊บอะนั่นเท่ากับว่าเออรูขุมขนบนหน้าเรามันเปิดออก แล้วแบบถ้าเราไม่ได้มีล้างน้ำเย็นทับ หรือว่าถ้าเราไม่ได้ทำให้หน้ามันแบบเขาเรียกว่าเย็นอะรูขุมขนมันก็จะกว้าง มันก็จะทำให้แบบอะไรทุกอย่างเข้าไปอุดตันได้ แต่อันนี้คือเราใช้น้ำอุ่น แล้วเราก็ใช้โทนเนอร์เนาะ ก็จะทำให้แบบรู้สึกว่าสดชื่นอะหน้ามัน clean มันความรู้สึกมันคือสะอาด แล้วมันก็คือไม่แสบหน้า รู้สึกว่าหน้าไม่แห้ง หน้ารู้สึกว่าความชุ่มชื้นยังอยู่บนหน้า พอเราใช้ครีมอย่างเงี้ย หรืออะไรที่เรามีมาร์กหน้า มันก็ทำให้ประสิทธิภาพของทุกๆอย่างอะมันดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะ ซึ่งจริงๆมันเริ่มจากการล้างหน้าแล้วก็โทนเนอร์เนี่ยแหละ แล้วก็รู้สึกว่าสองตัวเนี้ยเป็นความอ่อนโยนที่มันแบบมันคุ้มค่ามากๆ เพราะว่าสารเคมีที่ทุกคนแบบอาจจะไม่ทราบนะคะ หนึ่งก็คือแอลกอฮอล์ อันนี้ก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สีสังเคราะห์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำหอม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สารเคมีและสารอันตรายอีกกว่า สองพัน ชนิดเนี่ยบอกเลยว่า สอง ผลิตภัณฑ์นี้คือไม่มีเลยค่ะ และที่ประทับใจมากๆเลยนะคะ อีกความอ่อนโยนที่คุ้มค่าของเจ้าสองผลิตภัณฑ์นี้นะคะ นั่นก็คือเขาเรียกว่าเป็นสารปลอบประโลมผิวที่แพทย์ผิวหนังเขามักจะพูดถึงกันนะคะ นั่นก็คือไนอาซินาไมด์แล้วก็วิตามิน อี ค่ะ คือมีแค่สองตัวนี้บอกเลยว่าผิวเราก็อ่อนโยน แล้วก็ชุ่มชื้น ก็คือทำให้เป็นเกราะป้องกันผิวหน้าเราด้วยนะคะ ซึ่งเอาจริงทุกคนไม่ต้องคิดเยอะเลย เพราะว่าหลังจากที่ปังลองใช้มาทั้งทริปปังรู้สึกว่าอันเนี้ยเหมาะกับทุกคนเลย คือไม่ว่าคุณจะผิวแพ้ง่ายแพ้ยากหรือผิวคุณเซนซิ ที่ sensitive หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย คือปังว่าเอาอยู่แล้วก็ไม่ต้องพกเยอะด้วยรู้สึกว่าเออมันคุ้มค่ามากจริงๆนะคะ ช่องทางการซื้อขายจะซื้อได้ที่ไหนรู้ป่าวว่าเราสามารถซื้อได้ง่ายแล้วนะคะ ที่ Watsons แล้วก็ Watsons ออนไลน์นะคะ ราคา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทนะคะ ซึ่งแพ็คหนึ่งเนี่ยก็จะมี ยี่สิบห้า แผ่นค่ะ ส่วนเจ้า Simple Kind to Skin Facial Toner นะคะ ก็หาซื้อได้ที่ Watsons แล้วก็ Watsons ออนไลน์เหมือนกันค่ะ อันนี้ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้ทั้งหมด สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ ก็ถือว่าเนี่ยมา ยี่สิบ วันใช่ไหม ลดไปเท่านี้ <laughs> ใช้ได้แบบยาวๆ นานๆ แน่นอนค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันนะคะ วันนี้มีแจกฟรีค่ะ กิจกรรมมีอยู่ว่านะคะ เราจะให้ subscriber ของเราหรือว่า follower ของเราเนี่ย คอมเมนต์ในคลิปนี้นะคะ ว่าทุกคนเนี่ยมีวิธีการดูแลผิวบอบบางยังไง แล้วก็ติด แฮชแท็ก ดูแลผิวบอบบางง่ายๆ ไม่ต้องคิดเยอะ พิมพ์ใส่มาในคอมเมนต์นะคะ และถ้าเกิดว่าคอมเมนต์ไหนถูกใจเนี่ย ปังก็จะสุ่มแล้วก็แจกนะคะ ผลิตภัณฑ์จาก Simple ทั้งสองชิ้นไปเลย เป็นผลิตภัณฑ์ที่ปังแบบชอบมากนะคะ <laughs> อยากให้ทุกคนได้ลองใช้จริงๆ ก็มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ เผื่อว่าใครเนี่ยจะได้แบบว่าของฟรีกลับบ้านไป ขอบคุณทางแบรนด์ Simple มากเลยนะคะ ที่ให้ผลิตภัณฑ์ปังมาทั้งสองชิ้นให้มาทดลองใช้ แล้วก็รู้สึกว่ายอมรับใน condition ของเราที่เราแบบอยากจะรีวิวจริงๆ แล้วขอพูดจากการใช้จริงๆ ซึ่งแบบทางแบรนด์ก็น่ารักมากที่แบบว่าเออสามารถแบบพูดตามความรู้สึกของตัวเองได้เลย บางก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเราชอบทำงานแบบนี้ เพราะเวลาที่เราบอกคนดูเราว่าเราอันไหนมันดีอันไหนมันไม่ดียังไงคือ บางรู้สึกว่าเราต้องใช้จริง แล้วอันนี้ปังก็ยืนยันค่ะว่าปังใช้จริง จริงๆเลยค่ะ <laughs> ไม่โกหกเลยวันนี้คือใช้แต่ cleansing wipe อย่างเดียวแล้วก็โทนเนอร์นอกนั้นก็เป็นครีมบำรุงมาร์กหน้าต่างๆที่ปังใช้ปกติอยู่แล้วนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ดูจนจบนะคะ ก็หวังว่าทริคการดูแลผิวของปังนะคะ ก็จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ อย่าลืมมาร่วมสนุกคอมเมนต์กันด้วยนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย